สวัสดีค่ะ ช่องไรทาโร่แม่หมอเน็ตยินดีต้อนรับนะคะ อ๋อ เน็ตแต่ไพ่จะบอกนะ มาดูกัน วันนี้เป็น random นะคะ random วันนี้คุณไพ่ต้องการสื่อสารและการบอกอะไรบ้างเนาะถึงใคร เปิด3ใบก่อน มาเช็คพลังงานก่อนเนาะ พลังงานของใคร3ใบ ย้ำเหมือนเดิมคุณไพ่เป็นแนวทางพิจารณาอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะคะ ถ้าฟังแล้วดีต่อใจ รับไปเป็นพลังงานดีๆให้ตัวเองได้ ถ้าฟังแล้วไม่ดีต่อใจ ปล่อยผ่านคลิปนี้ไปเนาะ โอเค เป็นพลังงานของคนที่ ตอนนี้รู้สึกเบื่อหน่ายเหงากำลังคิดวางแผนที่จะทำอะไรอยู่ จะเดินหน้าต่อไปไหม หรือจะพักไว้ก่อนเนาะอยู่ในช่วงหยุดพักนะคะ บางคน เหมือนคิดโปรเจกต์คิดจะทำอะไรลงมือทำบางอย่างเนาะ อยากทำอะไรบางอย่าง แต่มันรู้สึกว่าเหมือนมีอุปสรรคเหลือเกิน หรือจะพักไว้ หรือจะล้มเลิกดี มีความเบื่อหน่าย มีความท้อแท้ เหมือนจะมีไฟ ขึ้นมาบ้างนิดหน่อย ว่าจะทำสักพักหนึ่งก็เกิดความรู้สึกว่า วางไว้ก่อน ดีกว่า มันสามารถหยิบเหตุผลต่างๆมาให้ไม่สามารถดำเนินหรือเดินหน้าไปกับ สิ่งที่คิดที่อยากจะทำที่อยากจะลงมือทำ มันมีสภาวะมันเป็นด้านอารมณ์เนาะที่เข้ามา เป็นอุปสรรคต่อตัวคุณ โอเค แต่เป็นคนชิวๆอยู่นะ เป็นพลังงานของคนที่ชิวๆอยู่อ่ะเอาลูกเต๋ามาด้วย พลังงานลูกเต๋ามาถ่ายเพิ่ม มีราศีกรกฎเนาะ เลขสำคัญที่เข้ามาในชีวิตเลข1นะคะ เลข1นะ เลข1แล้วก็พลังงานดวงดาว ราหู โอเคมีราหูเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจะเกิดเหตุปุบปับฉับพลันด้วยเนาะ เหตุปุบปับฉับพลันด้วย จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้อย่างไม่คาดคิด แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่มัน เป <coughs> ลี่ยนแปลงรวดเร็วปุบปับฉับพลันเนาะสภาวะอารมณ์ ของพลังงานนี้ดูกันคุณไพ่อยากจะบอกจะสื่อสารอะไรบ้างเนาะ กับเรื่องนี้ The Magician โอเคคุณมีศักยภาพมากพอคุณเป็นคนมีพรสวรรค์อยู่แล้วเนาะ ทั้งพรสวรรค์ทั้งพรแสวงเลย เก่งเรียนรู้อะไรได้รวดเร็วทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายนะจริงๆแล้วคุณสามารถประสบความสำเร็จหรือลงมือทำแล้วมันเกิด ผลสำเร็จอย่างที่คุณคาดการไว้ได้ สี่ไม้เท้า8ถ้วย เหมือนคุณรู้อยู่แล้วว่าถ้าคุณทำคุณประสบความสำเร็จแต่คุณ กลับ ปล่อยผ่านโอกาสนั้นไปปล่อยผ่าน สิ่งที่คุณจะลงมือทำนี้ไป มันเป็นจากสภาวะอารมณ์ของคุณที่มีการแปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงด้วยแหละThe Temperance เปิด5ใบเนาะ โอเคคุณเป็นคนชิลๆเนื่องจากเพราะว่าคุณเป็นคนชิลๆคุณก็เลยปล่อยผ่านมันไปก่อนยังไม่พร้อม คุณอยากให้ สภาวะอารมณ์ของคุณหรือมีความพร้อมทางด้าน จิตใจมากกว่านี้ อยากมีความสุขมากกว่านี้แล้วค่อยจะลงทุนคือให้สภาวะอารมณ์ของคุณมั่นคงมากกว่านี้เนาะ อัศวินถือเหรียญ โอเค ตอนนี้สภาวะของคุณอารมณ์ของคุณมันยังแปรปรวนอยู่ มันยังรวนเลอยู่คุณอยากให้มีสภาวะอารมณ์หรือความมั่นคงทางจิตใจ มากกว่านี้ก่อนแล้วค่อย ลงมือทำเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าถ้าคุณลงมือทำยังไงก็ต้องสำเร็จ โอเคหลังไพ่ได้ The Emperor โอ้ยกระเด็นเลยจ้า The Emperor ไม่กระเด็นจ้า The Emperor 10 เหรียญเนาะ โอเค ใช่คุณต้องการความมั่นคงความชัดเจน ให้กับตัวเองก่อนให้มีความเข้มแข็งแน่วแน่เต็มที่ก่อนแล้วคุณถึงจะลงมือทำในสิ่งนี้เนาะ คุณ <coughs> มีทรัพยากรอยู่ในตัวเองอยู่แล้วอะ จริงๆแล้วคุณก็มีอยู่แล้วทรัพยากร ทางความรู้ข้อมูลต่างๆอยู่กับตัวคุณเองอยู่แล้วเพียงแต่คุณยังไม่พร้อมที่จะนำมาใช้ ขอสรุป3ใบใครมีอะไรแนะนำเพิ่มThe High Priestess ใช่มันเกิดความแปรปรวนจริงแหละ Justice ตอนนี้คุณกำลังควบคุมอยู่เนาะความแปรปรวนทางอารมณ์ของคุณ ทางจิตใจทางอารมณ์ความรู้สึกของคุณมันเกิดการแปรปรวนมันตีกันอยู่ เกิดอาการตีกันอยู่เนาะทางอารมณ์มันไม่นิ่งมันวุ่นวายมันสับสนมันฟุ้งซ่าน ราชินีถือไม้เท้าโอเค โอเคตอนนี้คุณกำลังจัดการกับความรู้สึกกับอารมณ์ของคุณมากกว่า โอเคไพ่บอกว่าเดี๋ยวคุณก็จัดการได้เนาะ กับความแปรปรวนทางอารมณ์ทางความรู้สึกของคุณตอนนี้เนาะราชินีถือไม้เท้า แล้วคุณก็ จะไปต่อ ในเร็วๆนี้แหละ มันอาจจะฟุ้งซ่านวุ่นวายหน่อย กับความรู้สึก แต่คุณเอาอยู่ ประมาณ1วันแล้วมั้ง จะมีสภาวะที่มันไม่นิ่งมากๆอะประมาณ1วัน ที่คุณต้อง ปรับ balance ให้ตัวเองมากๆเดี๋ยวคุณจะ เริ่มกลับมาอยู่ตรงกลางได้ แล้วทุกอย่างจะไปในทิศทาง ที่มั่นคงขึ้น คุณจะกลับมาเป็นตัวคุณเองที่มั่นคงยิ่งขึ้น โอเค ประมาณ1วันเนาะ ประมาณนั้นอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ24ชั่วโมงนั่นแหละ ประมาณนี้นะคุณไพ่ออกมายังไงก็ขอให้ทุกอย่างนะคะ ไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นเนาะ มีความสุขสงบภายในจิตใจ และมีความมั่นคง มากยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ